เจ้าฟื้นแล้ว
ท่านก็คือ
หานหลิงซา
ข้าคือหาหลิงซาแต่ก็ไม่ใช่
รีบพาหวินเทียนเหอ ไปที่ฉงหัวจะให้ของกับเจ้า
เดี๋ยวนี้เหรอแต่เขาไม่ไปฉงหัวกับข้าหรอก
เขารู้แล้วเหรอ ว่าเจ้าหลอกเขา
ข้าหลอกเขาเหรอหลิงซาหลอกเขา
วันนี้เจ้าไม่เหมือนเดิม
ที่ท่านพูดข้ารู้แล้ว
แบบนั้นก็ดี
หรือแม่นางหลิงซาคนนี้หลอกคุณชายอุ๋นมาตลอด
คนชุดดำคนนี้เข้ามาหาหลิงซา หรือว่ามาหาหมิงจูกัน คุณหนูโอหยางมารอสหายอยู่ตรงนี้เหรอ
ข้ามาดูร้านน้ำชาที่พ่อข้าชอบแต่คนที่พบเมื่อครู่บอกว่าเขาให้ข้าให้หลิงซาพาคุณชายอุ๋นไปฉงหัวและยังถามว่าคุณชายอุ๋นรู้แล้วหรอว่าถูกหลอก
ถูกหลอก เป็นไปไม่ได้หลิงซาไม่หลอกคุณชายหวินหรอก